ครับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ วันนี้เราก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่เรากลับมาเยี่ยม โรงเรือนแปลงผักของช่างเต่านะครับ บ้านน้องเล็กอีกครั้งหนึ่ง อันนี้ก็มีคนสอบถามมานะครับนะมันก็อธิบายยากนะครับ ถ้าท่าน มาคุยกับช่างเต่าหรือมาดูของจริงนะท่านจะเห็น นะครับ ว่าโรงเรือนนี้เนี่ย พอเราลงทุนครั้งแรกนะครับ มันใช้ได้ระยะยาวนะครับ คุ้มเฉลี่ยปีละไม่ถึงหมื่นเนาะ แต่ว่า สิ่งที่ท่านปลูกก็คือท่านปลูกได้ทั้งปีแล้วก็ ขายนะครับสร้างรายได้ได้ทุกวัน นะครับ ดังนั้นต้นทุนที่คำนวณออกมาแล้วเนี่ยถือว่าคุ้มค่านะครับ ช่างเต๋าบอก แล้วก็โรงเรือนที่ทำนี่ก็คือมั่นคงแข็งแรงครับ ไม่ ฝนพายุฝนอะไรมาก็ ไม่มีปัญหาเนาะ นะครับนี่ การออกแบบ นะครับทั้งแปลงผักกระถางปลูกผักเนาะทั้งโรงเรือน ซึ่งเป็นเรื่องที่ การศึกษาและทดลองใช้นะครับ ท่านมาดูนะครับ ท่านมีทุนเนาะ ท่านไปออกแบบวางแผนดีๆเพิ่มเติม สามารถที่จะต่อยอดได้นะครับสำหรับคนที่ชอบปลูกผักเนาะ นี่ครับมันสะดวกสบายจัดการง่ายนะครับ ฝนตกแดดออกก็สบาย ไม่ต้องกังวลเนาะปลูกได้ตลอด นะครับ มันเป็นเรื่องที่ดีเนาะ อันนี้ก็มาเห็นนะครับ ทีนี้ก็ ช่างเตาก็ปลูกผักหมุนเวียน นะครับใครที่มีทุนมีพื้นที่นะครับ น่าสนใจทำนะครับ ดีกว่าเราปลูกผักแล้วเราต้องไปเสี่ยงฟ้าลม ดินน้ำอากาศเนาะ แล้วก็บางทีโรงเรือนที่ เราทำมานะครับ ก็ได้ยินข่าว ไม่ยาวขนาดนี้เนาะ ท่านก็โรงเรือนมีทั้งโอนหลายนะครับ มีหลายราคาเนาะแต่ท่านมาดูตรงนี้นะครับ มันปรับประยุกต์ใช้สบาย แล้วคิดว่าลงทุนน้อยมากนะครับสำหรับคนที่ พอมีทุนแล้วก็อยากทำเรื่องนี้นะครับผมว่าสบายเนาะ จัดการได้นะครับเป็นเรื่องที่ดีเนาะ ก็แนะนำนะครับแนะนำ ให้มาดูนะครับ คนที่สนใจเนาะคนที่ชอบปลูกผัก นะครับถ้าไม่ทำใหญ่ขนาดนี้ก็ได้ครับทำเล็กๆ เพื่อที่เราจะได้มีผัก ได้กินได้ใช้นะครับ ตลอดทั้งปีเนาะผักที่เรากินนะครับ ในนี้ก็ปลูกผักได้ทุกอย่างนะครับ กระถาง ก็สบายนะครับ เรานั่งทำก็ได้ นะครับออกแบบ สบายๆเลยนะครับ ก็มาเล่าสู่กันฟัง นะครับ ก็อยากแนะนำนะครับมาดู ครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับคลิปนี้นะครับขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับที่รับชม ขอบคุณครับ